ตัวอย่างค่ะ เมนูวันนี้ ซิกเนเจอร์ เป็นอะไรตามไปดูนะคะ หน้าตาอร่อยทุกเมนูเลยจ้ะ ร้านอาหารเวียดนามจ้า
คงจะรู้ว่าทำไมถึงอยากกรวดน้ำแซ่บ
ไปแบบพี่กติ
เพื่อนมาจากเมืองนอกติดใจทุกคนอ่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
แก้ว เห็ดจุกจุก
โอ้โหถูกใจมากเลย
เห็ดจุกจุก
ก็คงจะฟิตไว้เนาะเวลาได้มาเยอะๆก็คงฟิตไว้เนาะ
อืม
โอ้ยโอ้ย
แช่ฟรีซพี่ถ้าเห็ดน่ะ
อืมฟิตไว้มันก็นึ่งแล้วก็ฟิตไว้
เออ ขอบคุณค่ะ
วันหลังต้อง
แกงเห็ดอะไรนะคะพี่เนี่ย
ผักตอนนี้พี่แก้วไม่ค่อยมี
โอ้ขอบคุณค่ะ
แกงเห็ดอะไรนะคะ
แกงเห็ดเผาะ
เห็ดเผาะไง
แกงเห็ดเผาะค่ะอืม แกงเห็ดเผาะค่ะนี่
เอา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 ดูก็เพลิน เหี่ยวเลย
ใส่ผักหวานด้วยหอมหอม
ไปตัก ไปตักก็ต้องถือแล้วพี่แก้วเหี่ยวเลย
นี่แกงเห็ดเผาะ
เนี่ยมันต้องกินนะเห็ดเผาะเนี่ย original
อืม โอ้ยอร่อยแซ่บ อร่อยแซ่บ อืม
ต้องกินลูกโดดให้
อร่อยทุกอย่างเลย
ต้อง
แต่วางไว้ก่อนเดี๋ยว
ให้เอฟซี ดูด้วยกินลูกโดด
กินแหนมเนืองก่อน แช่ คนน้อยดีอ่ะ บรรยากาศก็ดี คนไม่เยอะ ชื่อชื่ออ่ะเป็นอาหารเวียดนามนะคะอยู่
ร้านไส้ง่อน
อยู่ใน
อยู่คอสอง
ตัวจังหวัดระยองนะคะ ชื่อร้านไส้ง่อน
เป็นคอสอง
ใครมาเที่ยวระยองก็ลองเช็คเช็คดูนะคะ เช็คพิกัดดูนะคะ ร้านไส้ง่อน จังหวัด ระยองนะคะ อร่อยทุกเมนูค่ะ คนที่เคยมากินแล้ว confirm วันนี้มากับ มากับพี่กับพี่ๆน้องๆค่ะ มากินกัน อร่อยค่ะ อร่อยแหนมเนืองก็อร่อยค่ะ อันนี้ผักอะไรนะ มันจะออกเปรี้ยว
ติ้ว
ชื่อเหรอ
ๆผักติ้ว
ติ้ว
ผักติ้ว
แค่ผักชื่อผักหรือผักพี่แก้วพี่แก้วรู้จักด้วย
ผักติ้วค่ะ ชอบกินปกติอะชอบกินอยู่แล้ว เพราะว่าแหนมเนืองอ่ะมีผักเยอะ มีผักเยอะไงแหนมเนือง เน้นผักผัก เสียดายพี่เสมกลับก่อนเนาะ
แล้วก็เสียดายด้วยวันนี้พี่เทพมีอาหารเยอะไม่งั้นซื้อไปฝากตอนเย็น
อ๋อพี่เทพมี
เพราะ เขาบอกอันนี้อร่อยพี่นกซื้อเส้นอะไรมาไม่เคยเห็นแล้วพี่ซื้อฝากน้องบีมกับพอเทพที่มากินข้าวเช้าก็พี่มีนา
มีอาหารกินแล้ว อ๋อเหรอ
อืม
แล้วก็ซื้อไปทิ้งไว้แล้วก็ห่อแล้วก็แกะให้เขาแล้วเลยโดยไม่ได้บอก
อ๋อวันนี้มี มีอาหารเยอะแล้วเหรอพี่เทพ
เออวันนี้ซื้อ ข้าวขาหมูเป็นกับข้าว
โอ
แวะซื้อไง
้ เยอะแล้ว
ตามแม่ศรีละสีก่อนเข้าบ้าน แล้วเขาบอกว่าเขาก็จะกินอันนี้อีกกิน
เยอะแล้ว
กินเกาเหลา ซื้อเกาเหลา เองกินไหวหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
ซื้อข้าวขาหมูเอ้ยซื้อข้าวซื้ออะไรนะ อ่าพะโล้เผื่อลูกตอนเย็นแม่เธอไม่ต้องไปคิดเผื่อเขาหรอกเขาไปกินของเธอ เอาแต่ของเธอพอ
เขาจะกินของเธอไหม
เออเอาแต่ของเธอพอไม่ต้องคิดเผื่อซื้อของตัวเองเออ
เดี๋ยวเขาก็ผัดไทยเขาอยู่
ถ้าไม่งั้นแม่ซื้อ
ของกินเยอะเนาะระยองอ่ะอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย แต่นิคมแล้วแต่
แต่ระยองกับของกินอร่อยแต่บางทีเราก็ไม่ไม่ค่อยรู้จักร้านนะถ้ามาเออ
ไม่รู้จักเนาะใช่ไหม จะว่าไปคนต่างพื้นที่ยังรู้ดีกว่าเราอีก
เออ บางทีเดี๋ยวมันลงนู่นลงนี่อีกแล้วเหรอ
อืม
คาเฟ่เปิดใหม่เยอะแยะไปหมดเลยบอกว่ามันอยู่ตรงไหนไม่ทำไมเขาลงกันเยอะแยะ
อืม คาเฟ่เยอะจัง
อืมเขาบอกคาเฟ่เปิดใหม่
ในป่าในสวนที่พี่แก้วบอกไหมที่พี่แก้วบอกอ่ะ
อืมครูครูบอกว่า
มันต้องใช้มืออ่ะ
วันนี้หก
เอาใช้มือก็ได้พี่
ใช้มือ
วันนี้หกมา
อืม
พักผ่อนพี่แก้วพาไปคาเฟ่ไหนนะ
อืม
เออ
คาเฟ่ไหนเนาะ
อืม
เปิดใหม่เยอะแยะไปหมดเลย
มันต้องใช้มือค่ะกินแหนมเนือง
original
ขออภัยนะคะถ้าใครถ้าใครแบบว่าไม่เคยกินแบบใช้มือนะคะเพราะว่ากินแหนมเนืองอ่ะมันต้องใช้มือ
มันถึงจะมันถึงจะได้อรรถรสนะ
มันถึงจะอร่อยได้รสชาติ
ไม่ดราม่านะคะไม่ดราม่า
อย่าดราม่านะคะ ไม่ดราม่าค่ะ ล้างมือแล้วค่ะ
พี่แก้วขอโทษนะคะ
เอาเลย
อันนี้ต้มเส้นเวียดนามค่ะเส้นเวียดนามค่ะอืม พูดพูดต่อ ต้มเส้นเวียดนามใครจะมาก็อย่าลืมนะคะร้านไส้ง่อนนะคะอยู่ในตัวเมืองจังหวัดระยองค่ะ
นั่งเครื่อง นั่งเครื่องมาได้เลยนะคะลงลง
ลงเครื่องนั่งเครื่องเลยเหรอ
ลงสุวรรณลงลงที่นี่ลงในอุตภเปาใช่ไหมเอาบ้านเรามีสายการบินไงพี่ดอนพี่ดอนก็โปรโมทบ้านเราไปสิ
อืม
บ้านเรามีสายการบิน
สายการบินลงอู่ตะเภานะคะ อืม แกงเห็ดเผาะเฮ้ยทำไมเขาใส่ปลาด้วยล่ะเห็ดเผาะใส่ปลาอะไรเนี่ยปลาเหมือนปลาย่างเนี่ยค่ะ
อืม อืม ไม่ใช่ปลาสด
เห็ดเผาะ นี่ค่ะ
ปลาสดน้ำเยอะ
อืม ต้องกินกับข้าวเหนียวสิเนาะอุ้ยยังหรอก เดี๋ยวกินไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวมันอิ่ม <laughs> กินข้าวเหนียวเดี๋ยวอิ่ม อืม ดังเปาะเลยเห็ดเผาะอะ
ก็มันคือสมชื่อมันอ่ะ
ยังยังไม่ยังไม่มีใครแตะส้มตำกับยำหมูยอเลยกำลังอร่อยแกงเห็ดเผาะกับแหนมเนืองอยู่
แหนมเนืองอร่อย
ยัง
พี่แก้วเอาน้ำเอาน้ำซุปอันนี้ไหม
อย่างพอแล้วเดี๋ยวจะไปเพาะละ
กิน เ
เมนูอร่อยอร่อย
อย่าลืมนะคะ ใครมาจังหวัดระยองลืมมาชิมนะคะ การันตีนะคะ ว่าอร่อยจริงค่ะ นี่ยำหมูยอยังไม่แตะเลยค่ะ ส้มตำก็ยังไม่แตะเลยค่ะ
มัน
เพราะว่ากำลังกำลังลงมือกับแหนมเนืองอยู่ค่ะ
แหนมเนืองอร่อยมากอันนี้อันนี้
แกงเห็ดเผาะคุณพี่ก็ยังไม่ลงมือเลยค่ะเนี่ยแกงเห็ดเผาะ
อันนี้ original ค่ะใช่ค่ะทานทีละอย่าง
กินทีละอย่างค่ะ นี่ค่ะเห็ดเผาะ แกงเห็ดเผาะใส่ผักหวานด้วย
เขาบอกว่า เราต้องกินเราต้องกินลูกโดดด้วยนะ
ใส่ปลาด้วย
อ่าเห็นเห็ดไหม
ไหนไหนใส่ลูกโดดด้วยเหรอคะอ่ะ
นี่นี่ลูกโดดเอาครึ่งเม็ดพอนะอันนี้อนุบาล
อ๋อใส่ลูกโดดด้วยใช่ไหม
ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ยังไม่ยังไม่ใช่มัธยมอนุบาลอนุบาล
ก็คือเครื่องเคียงจะมีขนมจีน น้ำจิ้มอันนี้เวียดนาม
ใช่
มีกระเทียมลูกโดด
ใช่อันนี้ลูกโดด
แป้ง
แป้งห่อแป้งห่อ
แป้งห่อ อันนี้
แล้วก็แล้วก็น้ำจิ้มอือฮึ
แหนม อันนี้ อันนี้อะไรคะ กล้วยกับ อันนี้อะไรคะ
เอ่อมะม่วงค่ะ
มะม่วงค่ะ
มะมะม่วงเปรี้ยว
อันนี้ผัก
อันนี้ช้อนกลาง
ผักค่ะ
ผักผักผักเครื่องเคียงนะคะผักเคียง
ผักเครื่องเคียง อ่า
เอาไว้แนมไว้แนม
อ่าตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างอ้ำ
ต้องใช้มันต้องใช้มือนะคะมันต้องใช้มือต้องใช้มือ
อ่าต้องใช้มันนี้ใช้ช้อนค่ะ แบบช้อน
ใช่ค่ะ
อ้ำค่ะ อร่อย อร่อยไหมคะ
อืม
ยกโป้นานเห็นไหม confirm จ้ะ คุณพี่กับคุณน้อง confirm นะคะ ว่าอร่อยจริงนะคะ เริ่มน้ำมูกไหลละ เผ็ดอะไรไม่รู้แหละ แต่อร่อย
อ๋อ
อ่า โอ้ยสำหรับคลิปนี้ขอขออนุญาต ทานข้าวก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ